โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้านะผมนะโหเกือบลืมชื่อเซิร์ฟตัวเอง วันนี้ก็อัปเดตเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้พลังลบของเราอยู่ที่ สี่แสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม เย้ แล้วก็เหมือนจะมีคนส่งรูปมาให้ครับผมนะ ขอบคุณมากครับจากทางกิล ส่วน quest ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเลยนะ เดิมๆนะผม quest เดิมๆ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอัพแล้วกัน อ่ะ มันมีน้องคนหนึ่งก็บอกว่า อะไรอ่ะเขาอยากให้ผม อ่า ตีเขานะฮะ แล้วดูพลังลบ สายฟรีจริงปะเนี่ย สายฟรีสามสิบเก้าบาทเปล่า เอาผมจะลองสู้แล้วกัน ทีมผมมันเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้เลยนะครับผม มา เรามาลองดูดีกว่าว่าเราสู้ไหวไหม เฮ้ย ก่อนที่จะลอง เกือบลืม เกือบลืม ต้องอย่าให้ช็อกโกแลตมันว่างเด็ดขาด โอเค มา พร้อมแล้ว Let's go เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอันดับของผมนะ แต่ตอนนี้ อ่า ตีเพราะไอ้นี่ก่อน ตีประเด็นก่อน โอ๊ยเชี่ยกดผิด ไปตีกาโร่ก่อน อ้าวไม่เป็นไร กาโร่ก็เป็นตัวอันตรายเหมือนกัน ไม่ไปตีกาโร่ก่อนบ้า วัคซีนแมนของเขาปราบมาแล้วผมเรียบร้อยแตกหมดนะผมนะ โอ้โห วัคซีนแมนร่างแรกผมไปก่อนนะฮะ เรียบร้อย โอ้เจน้อยจัดมาแล้วครับผม โบ๊ะโอ้โห ผมยังไงก็สู้ไม่ไหวแล้วทุกคน เอาเท่าที่ไหวนะ โอ้โห เขามีปูบอมนะ เราเลยสู้ไม่ไหวนะครับ เราไม่มีปูบอมนะ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ ตอนที่แล้วนะ ซึ่งไม่รู้ตอนไหนนะครับ ที่เราได้ เอ่อ ให้เลือก เอ่อ ตัวคอใช่ไหม มีปูบอม มีกิโลกิโร่ มี อ่า อ่า ซอมบี้แมน แล้วก็จักรพรรดิเด็กใช่ไหม เหตุผลที่ผมไม่เลือกก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมจะเอาเด็ก ยู อาร์ เนาะ แพทหน้าเด็ก ยู อาร์ ก็จะมาแล้วนะฮะ ไม่ดิ เดือนหน้าจะเป็นยุงก่อนนี่ สองเดือนหน้าก่อนใช่ไหม อีกสองเดือนครับผม ก็จะเป็นช่วงเข้าปีใหม่พอดี ก็จะมียุงมาก่อนต่อจากแฟดจากนั้น เออ รู้สึกว่าแฟดนี่ตัว return ต่อไปน่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะ เจนอสใช่ไหมทุกคน เจนอสผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะ มันก็ยังแบบเป็นตัวตัวผ่านด่านที่ดีอะผมว่าเจนอสก็น่าจัดนะทุกคน แต่อย่างว่าเรา นั่นแหละไม่มีนะผม ส่วนโกเกสึก็น่าจะ return ตอน จักรพรรดิ อ่า ไม่ใช่จักรพรรดิเด็กดิ ไอ้นี่ยุง ยู อาร์ นะผมนะ จักรพรรดิเด็กเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตัวนี้ return กลับมา ผมคิดว่าผมน่าจะไม่เอานะ ผมคิดนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึง เพราะตอนนี้ในเซิร์ฟเราก็มีคนได้แฟดกันเยอะแล้ว โอเค อันดับอยู่ที่ อันดับอยู่ที่หกร้อยสามสิบเจ็ดนะผมนะ ผ่านด่าน สี่ร้อยเก้าสิบห้า อันดับของผม ตัวละครสุดแกร่ง สี่ร้อยหกสิบห้า ถือว่า เพิ่มมาเยอะเลยนะ ส่วนกิลของเราอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะผมนะ ก็ค่อยๆไต่นะผมนะ ก็ถือว่า สายเติมเยอะนะ เนี่ยดูดิ โคตรเยอะแล้วผมนะ อย่างที่บอก เราเล่นชิวๆทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียส ไหนดูสิว่ามีอะไรให้เรา ได้ทำอีกไหม ข้างในเป็นพวกพวกกิจกรรม กิจกรรมเหลืออีกสี่ quest ผมแนะนำให้ทำ quest ให้หมดเลยนะ เราเป็นสายฟรีนะ เราก็ต้อง ทำ quest เยอะๆ ขยันบ่อยๆหน่อยทุกคน ผมก็อยากซื้อแพ็คอยู่นะ อย่างเช่นแพ็คตัวนี้นะผมนะ แล้วก็ อ่า แพ็คตัวนี้ด้วยอยู่ไหนวะ เนี่ย ผมก็อยากซื้อนะ แต่แบบผมว่าผมยัง ยังก่อนนะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมยัง อืม ยังไม่ซื้อดีกว่า ผมรู้สึกว่าเลเวลอะ พอเราเอาไปสุดท้ายมันก็ไปตันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ดีอะทุกคน ผมก็เลยคิดว่าเออ เวลตันแล้วไงต่อวะ ใช่ไหมทุกคน ถึงมันจะเป็น สามสิบเก้า บาทตลอดชีพก็จริงแต่ ผมรู้สึกมันงั้นๆอ่ะ โอเค มัน มันน่าจะ มัน มันดีเฉพาะ เออ เราได้อัพเวลไวของชาวบ้านนะผมนะ ก็จะได้ อ่า ทรงประมาณนี้ไหนวะ มันเราก็จะได้ประมาณแบบกรอบ กรอบม่วงก่อน เอ้ย กรอบม่วงมาสั้น กรอบทองก่อนนะทุกคนนะ กรอบเหลือง กรอบทองวะ เออ นั่นสักอย่างหนึ่งอะ เราก็จะได้ตรงนั้นเร็วก่อนนะผม ผมก็เลยคิดว่า เออ ถ้าจะซื้ออันนั้นนะผมไม่ซื้อนี่ดีกว่านะ เพราะอย่างน้อยเราก็มีตัวม่วงไง แล้วก็ดิมดีสร้างกิวด้วย แล้วก็มี ไอ้นี้ด้วย ตัวแดง ตอนนี้ตัวแดงผมมีอยู่หกใบ เออ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวผมซื้อสักหน่อยแล้วกัน เอามาเปิดคลิปเล่นๆนะฮะทุกคน อย่า อย่าทำตามเหมือนผมนะ อันนี้ผมแค่เอามาเปิดคลิปเฉยๆ คือเกม One Punch Man อะ ถ้าเรารู้วิธีการหาตังค์กันยังไงเราก็ได้ทุกคน มา แบบนึงนะทุกคน นี่นี่อยู่นี่ อย่าทำ อย่าทำเหมือนผมนะทุกคนนะ อันนี้เป็นคอนเทนต์ของคลิปผมเฉยๆ มา สมสักหน่อย อ่า มันต้องมีสูตร เลขห้าละกัน เลขสวยดี เฮ้ย เราต้องทำเหมือนวันนั้นดิ วันที่เราได้ ผมจะใส่อาชูราเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวละครโง่ๆเข้าไปนะผมนะ เราจะใส่เป็นพวกฮีโร่แล้วกัน ก็หวังว่าฮีโร่มึง มึงจะไม่ออกนะ โอเค ประมาณนี้ <coughs> เราจะมาสุ่มเอาตัวที่มันน่าใช้ครับ ก็มีกาโร่ แฟต โกเคสึ ยุง ทัสึมากิ อัศวินจักรกล แล้วก็ หน้ากากหวาน ซูริว ปูบอม บ็อกซีแมน เฮียวไฟเฟรมก็เล่นได้นะ แล้วก็มีอีกหลายตัวนะฮะ ที่เราต้องเล่นนะผม มีอันนี้ก็ได้นะ ซอมบี้แมนนะ หรือจะเป็นมิโรซ่าก็ได้ฮะ เมทัลไนท์ก็พอเล่นได้ อ่ะ ลองดูว่าเราจะได้อะไร ทำสูตรแป๊บ จึ๊บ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 โอเค สูตรนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ แล้วเรารอ ONE PUNCH MAN ให้มันให้ตัวมันเรืองแสงสามรอบ โอเค เรืองแล้วหนึ่งครั้ง เรืองแสง รอบที่สอง และ รอบที่สาม โอเค ค้างครับผม ค้างแบบนี้ทุกคนคิดว่าได้ตัวอะไรครับ มาลุ้นกัน ไป ไม่ เอส อาร์ ก็ เอส อาร์ เอาดิ โอเค เอส อาร์ แล้วผมนะ แต่มันค้างแสดงว่าผมได้ตัวไม่ซ้ำ มันค้าง เรารู้เลย โอ้โห ได้ตัวไม่ซ้ำ แล้วมึงจะค้างทำเหี้ยเลยล่ะ อันนี้ค้างให้กูดีใจนี่หว่า เอ้ย มึงทำให้กูมีใจแล้วมึงก็เดินจากไปนี่คือส้นตีน โอ้โห แม่งเกลือแล้ว โอ้ กูก็มั่นใจเฮ้ยเอ้ย โอ้ย กูเฟลว่ะ เอ้ย อัน อันนี้ อันนี้ไม่นับนะทุกคนนะ ผม ผม ผมจะตัดคลิปออกนะ ไม่นับ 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 ไอ้เหี้ย ไม่นับ รั่วเลยสัตว์เอ้ย โอ้ ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนครับ ได้จริงเนี่ย ได้เกลือ เหี้ยเกลือแล้วงั้น รั่วเลยกู อันดับตารางต่อสู้ยังอยู่ที่เจ็ดร้อย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดัน เอา เอาเพชรสองร้อยก็พอแล้วทุกคน ต้องไปสี่ เสียเฟลละ ใช่อ่ะ เจออย่างนี้เสียเฟลเลย โอเค อัพประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตเซิร์ฟจีนย่อกันบ้างดีกว่าทุกคนนะ ไป จะได้คลิปให้มันนานๆหน่อยนะ เพราะว่าคลิปสั้นเกินเดี๋ยวมันดูไม่สนุกนะทุกคนนะ เอ้ย ก่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวรับของก่อน โอ้โห ไอเราก็แบบว่า นึกว่าจะได้นะครับ ไอเวน อ่า แล้วก็ผมสมได้ทัศมุกิมา เอ้ย ฟูบุกิ พูดผิดพูดผิด ฟูบุกิมาแล้วทุกคนนะ ผมได้จากตอนเช้า ผมเปิดฟรีหนึ่งครั้งอ่ะ แม่งออกเลยทุกคน แล้วแม่งก็เปิดฟิกเกอร์แบบรัวๆแบบ หือ รัวแบบรัวจัดๆเลยทุกคน อ่ะ อัพฟูบุกิหน่อย ความจริงผู้ อ่า ฟูบุกิเนี่ย มันดีตอนเริ่มต้นนะ ถ้าได้นะ แต่อันนี้ผมได้ตอนมาอันนี้แล้ว ผมก็เลยไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวตัวละครพวกนี้เดี๋ยวค่อยอัพทีหลังนะทุกคนนะ ต่อไปก็ไปรับของก่อน รับของก่อน <coughs> รับของเสร็จแล้วก็ไปรับตรงนี้ต่อ ผมสุ่มได้นะ อันเนี้ย ฟรีเหมือนกันทุกคน ผมสุ่มได้พอดี แล้วก็ตรงนี้เปิดได้อีก กี่ลงกิโล เปิดครับผม อันนี้ผมก็ได้กิจกรรมเหมือนกัน โอเค ตอนนี้พลังลบเราก็เพิ่มมาแบบเรื่อยๆครับผม สายฟรีที่แท้ทรู สามสิบเก้าบาทผมยังไม่ได้ซื้อเลยทุกคน เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน ทำเอาทำ quest ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันดีกว่าทุกคนนะ น่าจะไม่มีอะไรละ อืม มีไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีแล้วทุกคน โอเค ไปจีนย่อกันดีกว่า วัยรุ่น ไป let's go โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนำพลังลบของเราอยู่ที่ห้าล้านสองแสนสี่เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่ปะ ขอดูใหม่ก่อน ห้าล้านสี่แสน เอ้ย สองแสนสี่หมื่น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ผมผมผมขอโทษนะ ผมนิ้นพัน ไอ้ทำไมกูถ่ายคลิปแล้วกูประมาทแบบนี้วะ กูเป็นเหี้ยเลยเนี่ย เวลาผมถ่ายคลิปผมประมาทนะทุกคน ผมขอโทษ ผมขอโทษ หวังว่าทุกคนจะไม่โกรธกันนะ ผมขอโทษนะครับ อันนี้ อันนี้ความผิดพลาดผมเอง เดี๋ยวผมขอทำ quest แป๊บนึงครับ ผมยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟ เซิร์ฟกินย่อเลยครับผม ตอนเช้ามาเข้าไปแล้วครับผม เข้าเสร็จผมก็ทำ quest นี้หน่อยแล้วก็ออกมาทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออันนี้ก่อน อยากได้ super dark ชอยอ่ะทุกคน อืม ตอนแรกไม่อยากได้ กะว่าจะไปเอาไอ้ตอนนั้นอะแต่ว่าถ้าเราเอามาเราก็ใส่ทีมฮีโร่ได้ทุกคนเข้าใจไหม อยากได้จุบจานจานชายอะเอออะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน โอเค เดี๋ยว quest ก็ต้องทำให้หมดนะ ไม่รู้ว่า quest ผมทำเสร็จยังวะเซิร์ฟจีนย่ออะ แล้วที่ผมบอกเซิร์ฟจีนย่อผมผมไอ้นี่นะครับผมทำเป็นเซิร์ฟหลักนะ ผมเล่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟหลักเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยรับ เอ่อ ผมจะดูอะไรนะ เดี๋ยวมันต้องขออันนี้ก่อน ลืมส่งของขวัญให้เพื่อนนะผม ส่งช็อกโกแลตไปก่อน อ่า โอเค เหมือนผมจะจะทำอะไรสักอย่างผมลืมอย่างเงี้ย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูอันดับกันก่อน ตอนนี้อันดับของผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ตกมาไปที่เรียบร้อยครับผมเหมือนเดิมนะ อยู่ที่อันดับสิบแปด ส่วนด่านนะผมนะ เคลียร์ไปแล้ว เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด่าน อยู่อันดับสิบ ฮีโร่สุดแกร่งเหมือนเดิมผม อยู่อันดับยี่สิบเอ็ด และแน่นอนกิลของเราก็ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ ก็อยู่กันยาวๆครับผมนะ โอเค ไหนดูซิ มีอะไรน่าเซิร์ฟบ้าง โอ้ตัวม่วงไม่ออกแล้วทุกคนอย่าไปสุ่มซื้อต่อเลยผมจะเก็บตั๋วนะเอ้ยเก็บเพชรนะไปซื้อตั๋วตัวดำเนาะ แล้วก็อีกไม่นานราชาทะเลลึกก็จะออกจากตู้แล้วนะครับ เหลืออีกสองวันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อีกสองวันก็จะออกจากตู้แล้วเราต้องไปเจอกันกลางเดือนนะทุกคน กลางเดือนเดี๋ยวเราจัดแน่นอนครับ เด็ก ยู อาร์ นะผมนะ ตัวมันดีนะความสามารถมันดีมากทุกคน ไม่ต้องห่วงครับผมจัดสุดแน่นอนครับเด็ก ยู อาร์ นะ นี่นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเอาให้ดู ไม่ใช่อันนี้ นี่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 เดี๋ยวผมเอาให้ดู ไหนวะ นี่นี่ผมมีตัวนี้อยู่เก้าอันนะผมนี่ เก้าอันเลย เนี่ยพอสามารถแลกอันนี้ได้แล้วผมมีของมันอีกหกอันนะผมนะ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้มีแปดอันนะผม บอกอันนี้ห้าอันนะ แล้วก็มีตัวดำร้อยห้าสิบเอ็ดใบแน่นอนว่าผมเอาแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเซิร์ฟอ่าตัวอาวุธด้วย เดี๋ยววันหนึ่งผมขอดูก่อนนี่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  สามสิบใบนะเพราะผมมีร้อย ร้อยห้าสิบเอ็ด ประมาณหกพันหกร้อยพิษ แต่ถ้าเราตัดเลขหนึ่งออกไปเพราะผมมีอยู่ตัวดำร้อยห้าสิบเอ็ดใบ ก็อยู่ที่จำนวน หกพันสามร้อยแปดสิบ เพชรซึ่งแน่นอนว่าผมเอาแน่นอนครับ ผมบอกเลย ว่ายังไงผมก็จัด ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยทุกคนนะผมเอาแน่นอน ตอนนี้ เวลา เหลืออยู่แค่สองวันทุกคนใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์จีนย่อก็ใครเอาก็สุ่มเด้อ แต่ถ้าไม่ทันก็ไปเอาตอน return ก็ได้ทุกคนเรายังมีเวลาอยู่ให้เราคิดนะ บอกเลยว่าตัวแม่งโคตรเก่งจริงๆครับเหมือนเซตามะแต่อยู่ในร่างของราชาทะเลลึก โอเคมีอะไรให้ทำอีกไหมวะนอกจากโปรโมทไอดีตัวเองเนี่ย <laughs> ก็คงไม่มีอะทุกคน quest ก็คงไม่มีอะไรละ อย่างที่ผมบอกถ้าผมจะ พี พี อะผม พี พี สู้ใครไม่ได้ทุกคน ถ้าผมจะเอาจริงและ พี พี จริงๆผมน่าจะรอช่วง อ่าอันนี้ทุกคนช่วงที่ผมมีเด็ก ยู อาร์ นะ แล้วก็ดีไม่ดีก็อาจจะมี แฟตติดมาด้วยนะอันนี้นี่ผมกำลังชั่งใจอยู่นะว่าถ้าผมสุ่มการันตีร้อยแปดสิบใบเนี่ยคือแฟตอะผมได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปัญหาก็คือ ผมอะอยากได้ราชาทะเลลึกไงเพราะว่าตัวสะท้อนผมยังไม่มีซูเปอร์ดาร์กชายก็สุ่มไม่ออกนะ ถ้าถ้าถ้าผมจะสุ่มตัวเนี้ยผมไปดูมาแล้ว ผมจะตกอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบใบทุกคนตอน return ของตัวนี้มานะ ผมจะเหลืออยู่ประมาณร้อยห้าสิบเอ็ดใบนะทุกคน แล้วปัญหาก็คือมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่นี่นี่ สมมติว่าถ้าผมจะสุ่มนะผมสุ่มร้อยหกสิบใบนะร้อยหกสิบใบคือการันตีนะทุกคนนะอ่ะอ่ะฟังไว้นะ ร้อยสิบใบนะอ่ะสมสมมติว่าตัวนี้เป็นหินฮีโร่หนึ่งก้อน สองก้อน อ่ะ ดูดูดีนะหนึ่งสองปุ๊บสองก้อนเห็นไหมทุกคนสองก้อนแล้ว อ่าสองก้อน แล้วประเด็นก็คือเราต้องการหินฮีโร่อะ จำนวนอีกสองก้อน เท่ากับว่าภายในหนึ่งร้อยหกสิบใบเนี่ยผมต้องอย่างอย่างต่ำต้องได้ฮีโร่ที่เป็นหินเนี่ย สองก้อนทุกคนนะ เพื่อเพื่อจะมาทำเป็น อ่าจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ แต่ถ้าเรา อ่าสุ่มไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบใบ โอกาสที่เราจะได้หินเนี่ยก็จะเพิ่มมาอีกสามก้อน เท่ากับว่าสองบวกสามตรงนี้ ได้มาห้าก้อน ซึ่งห้าก้อนทุกคนก็คิดเอานะ ได้ได้ได้ของจักรพรรดิเด็กมา ได้ตัวนี้มาอีกห้าก้อน กินไปแล้วนะหนึ่งตัวสี่ก้อน บวกกับอ่าลูกแก้วของมัน และอีกก้อนสุดท้ายเราก็จะได้จากตรงนี้ทุกคน เว้นแต่ว่าไอ้ช่วงร้อยหกสิบใบอ่ะเราจะได้หินมาประมาณ กี่ก้อนวะ อ่า สองสามก้อน เราต้องได้หินของมันสามก้อนนะทุกคน แล้วก็ไอ้ช่วงร้อยหกสิบใบคือมันจะดวงดีได้ยังไงใช่ไหมทุกคน สุดท้ายกูก็โดนการันตี สรุปก็คือผมต้องเลือกระหว่าง อ่าราชาทะเลลึกกับแฟดประกายแสงครับ ตอนนี้ถามว่าแฟดยังเล่นได้ไหม ผมว่ายังเล่นได้ยาวๆนะ ตัวมันยังเล่นได้อยู่ทุกคน มันเป็นตัวตอดอะ มันเป็นตัวแก้ทางซอมบี้แมนอะทุกคน พอซอมบี้แมนตอนนี้ก็ในเซิร์ฟผมมันไม่ค่อยมีคนเยอะนะ ไอ้ซอมบี้แมนอะตัวมันไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะ แต่ผมว่าในอนาคตผมว่ามันได้ใช้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าในในเซิร์ฟไทยอะเซิร์ฟหกหนึ่งเก้าเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวอะไรดี ผมอาจจะตัดแฟดออกแล้วอาจจะไปเอา ยุง แล้วก็เอา ไอ้จักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ แล้วก็อาจจะเอาเป็น อ่าราชาเทลิกก็ได้ทุกคน ก็คือเน้นทีมยื้อ ไม่เน้นทีม speed อย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผมนะผมว่า อ่ายุงน่าจะมีโอกาสที่จะติด beta นานกว่านะ เพราะว่าตัวมันนี่คือแบบ ลด damage ได้ดีเลย ชั้นดีเลยทุกคน ผมว่ามันก็น่าจะดีนะ อ่ะเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปทุกคน เกมมันก็จะมีการแก้ทางเรื่อยๆแหละ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะทุกคน อย่าไปซีเรียสนะผม เกมก็เล่นเพื่อความสนุกนะ จะไปซีเรียสทำไมใช่ไหม โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้เราได้คุยกันแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม หาอะไรทำแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ คลิปนี้ถ้าพูดอะไร ผิดพลาดไปเยอะหรือยังไงนะผมขอโทษด้วยครับ ผม เอ่อลิ้นพันเนาะ พูดเร็วเกินนะ โอเคงั้นผมไปทุกคน บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในวันที่ผมเอาจริง และวันที่ผมเอาจริงก็คือกลางเดือนนี้ และผมจะเอาเด็ก ยู อาร์ ผมบอกแล้วว่าผมจะเฉิดฉายตอนนั้นแหละ แล้วทุกคนจะได้เห็นคอนเทนต์สุดอลังตึงอลังการอลังกึกอลังบักอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออนั่นแหละ ผมบอกเลยได้เจอแน่นอนครับกลางเดือน โอเคสำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม จบคลิปเลยแบบนี้เลยกัน บ๊ายบายครับวี